พาดหัวข่าววันนี้ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม อนุมัติเพิ่มต่อเนื่อง เจ็ดแสน คนเตรียมรับ ห้าพัน บาท ยี่สิบสี่ เมษายนนี้กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ ข่าวดีเตรียมจ่ายเงินเยียวยาผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ขยายเป้า สิบสี่ ล้านคนอนุมัติเพิ่มทุกวันเตรียมรับเงิน ห้าพัน อีก เจ็ดแสน คน ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand รายงานว่านายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกล่าวถึงช่วงหนึ่งถึงกระบวนการคัดกรองเราไม่ทิ้งกันเยียวยาผู้กระทบโควิด สิบเก้า ว่าตอนนี้ทางรัฐบาลได้มีการจ่ายเงินแล้ว สี่จุดสอง ล้านคนโดยมีกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมจำนวน หกจุดสาม ล้านคนกลุ่มไม่มีสิทธิ์ สิบจุดหก ล้านคนและมีคนอุทธรณ์เข้ามา หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน อย่างไรทางโครงการเองนั้นจะมีการปิดการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ทว่ากรณีท่านไม่ผ่านเกณฑ์และต้องการที่จะอุทธรณ์นั้นจะเปิดให้อุทธรณ์ได้เรื่อยๆไม่มีกำหนดปิด นอกจากนี้ปัจจุบันมีการอนุมัติเยียวยาเงิน ห้าพัน บาททุกวันยกเว้นวันหยุดราชการซึ่งในวันศุกร์นี้ ยี่สิบสี่ เมษายนจะมีการอนุมัติอีก เจ็ดแสน คนซึ่งเป็นตัวเลขที่มาจากกลุ่มที่ส่งข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมเป็นส่วนใหญ่ขณะตัวเลขการเยียวยาปัจจุบันตั้งไว้ที่ สิบสี่ ล้านคนและยังเป็นตัวเลขปลายเปิด หากมีผู้ที่ผ่านเกณฑ์ก็ยังคงได้รับเงินเรื่อยๆขอขอบคุณแหล่งข่าวกระปุก ดอท คอม หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ